สมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยร่วมกับพันธมิตรจัดงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 28 Book Expo Thailand 2023 พบกับหนังสือกว่า 1 ล้านเล่มจาก 340 สำนักพิมพ์ รวมกว่า 930 บูธ พบกับหนังสือปกใหม่กว่า 3,000 ปก พร้อมนิทรรศการกิจกรรมเวิร์กช็อปและเสวนาจากเหล่ากูรูกว่า 100 กิจกรรม พร้อมส่วนลดสูงสุด 80% ตลอด 12 วัน โดยคาดว่ามีผู้เข้าชมงานกว่า 1.6 ล้านคน เงินสะพัดกว่า 400 ล้านบาท โดยงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 28 จะมีขึ้นในวันที่ 12-23 ตุลาคม 2566 ณ หอ 5-7 ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ครับงานมหกรรมหนังสือระดับชาตินะครับเดินทางมาถึงครั้งที่ 28 นะครับเราจะจัดขึ้นเนี่ยวันที่ 12 ถึง 23 นะครับ คือเวลาปิดเปิดเนี่ยอาจจะงงๆกันนิดนึงนะครับคือเอาจำไม่ง่ายคือจันทร์ถึงพฤหัสนะครับก็ 10 11 นะฮะไอ้10นี่ผมยังงงเองเลย วันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ย11 10 นะครับ แล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็น 10 11 ครับ งานในปีนี้เนี่ยแนวความคิดแนวคอนเซปต์ของเราเนี่ยชื่อว่า Book Dream นะครับ Book Dream คือหนังสือในฝันหนังสือในฝันเนี่ยจะช่วยเติมเต็ม ความฝันให้นักอ่านเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ครับในครั้งนี้เนี่ย ที่เราจัดเนี่ยมีจำนวนที่มานะครับ เกินความคาดหมายครับมีจำนวน 930 บูธ นะฮะมี 348 สำนักพิมพ์ทั้งหมดนะที่มามีหนังสือมากกว่า 1 ล้านเล่มและเปิดตัวหนังสือนะในครั้งนี้เนี่ยมากกว่า 3,000 ปก เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยก็คือมีนิทรรศการเนื่องด้วยปีนี้เนี่ยมันเป็นปี ครบรอบ 50 ปี 14 ตุลานะครับเราก็จัดนิทรรศการเนี่ยไว้ด้านนอก นิทรรศการเนี่ยชื่อว่า 50 ปี 14 ตุลาเจ้าฝันถึงโลกสีใดนะครับ คือในนิทรรศการเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องราว ผ่านตัวอักษรนะครับก็อาจมาเยี่ยมชมกันได้นะฮะ เพราะเรื่องราวต่างๆเนี่ย ก็คือจะพูดถึงประเด็นเรื่องราวที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงนะฮะครับก็ นั่นแหละครับก็คือ 50 ปี 14 ตุลาแล้วอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับทาง PUBAT Contest เนี่ยจะจัดการประกวดขึ้นการประกวดเนี่ยชื่อ Book Teller นะครับ Book Teller กิจกรรมนี้จะเป็นยังไงก็คือการประกวดเนี่ย จะให้ผู้นักอ่านเนี่ยมาทอล์กโชว์นะครับเหมือนกับเป็นป้ายยาหนังสือมาแนะนำหนังสือ หนังสือที่เขารักหนังสือที่เขาโปรดนะครับ หนังสือที่เขาโปรดก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ผู้แข่งขันเนี่ยครบรอบ10 คนละเขาก็จะมา แรปหนังสือมาป้ายยาหนังสือกันวันสุดท้ายในวันที่ 23 นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาชมความสนุกได้ในวันนั้นเวลาบ่าย 2ครับของวันที่ 23 ครับ การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายนะครับว่า เราให้นักอ่านเนี่ยอยากให้นักอ่านเนี่ยเราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยมากกว่าครั้งที่แล้วเนี่ย 20% ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ย ที่มาในงานเนี่ย1,300,000 คนนะฮะแต่ปีนี้เราตั้งเป้าหมาย 20% 1,600,000 คนนะยอดขายในครั้งที่แล้วเนี่ย340 ล้านบาทแต่ปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ 20% เหมือนเดิมนะก็คือ400 ล้านนะครับ ครับแน่นอนแหละครับก็คือ การที่หนังสือเนี่ย มันเป็นรากฐาน ของประเทศนะครับ ก็เราคือ หนังสือเนี่ยอ่านจะได้ความรู้นะก่อให้เกิดความรู้หนังสือจะก่อให้เกิดความคิดนะครับ แล้วก็ความคิดต่างๆหนังสือเนี่ยจะช่วยพัฒนาให้คนมีคุณภาพ คนมีคุณภาพก็จะสร้างประเทศให้มีคุณภาพครับ ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับนักอ่านทุกท่านเลยนะฮะที่รักการอ่านเรามาต้องมาช่วยกันนะครับกระตุ้นการอ่านให้เกิดในสังคมไทยให้ยั่งยืนนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่านะครับปี เราก็ทราบอยู่นะฮะการอ่านเนี่ยคืออ่านหนังสือเล่มเนี่ย จากสมัยเดิมเนี่ยที่เราเคยอ่านเป็นเล่มเนี่ย เราก็มาอ่านเป็นมือถือแทนมาเป็นอะไรแทนนะครับและอยากให้ทุกท่านเนี่ยกลับมาอ่านหนังสือเป็นเล่ม ต่อไปในอนาคตครับเหมือนกับเรายังคงอยู่หนังสือเล่มไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ